ลาม แหมมางานสุเหร่าแดงใส่กระโปรงแดงมาเชียวนะ ขับกระสีผิวมาก
ไม่ควรพูดถึงใครในแง่ลบ จะอยู่อย่างสงบจบความเห็น ไม่ล่วงเกินใครในประเด็น จะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ทุกข์ใจ
แซวนิดเดียวเองมาเป็นชุดเลยอะ
เดี๋ยวจัดให้อีกชุดนะ ในอัลกุรอานบอกว่าคนที่นินทาคนอื่นจะได้รับความหายนะ
อะไรหายนะ
หายนะไม่ใช่
ใช่หายนะ นินทาคืออะไรก่อน
นินทาคือการพูดเรื่องจริงของคนอื่นที่เขาไม่ชอบ
พูดเรื่องจริงก็เรียกนินทาด้วยเหรอ
ใช่แล้วจ้า ถ้าพูดเรื่องไม่จริงเรียกว่าใส่ร้าย คนที่นินทาคนอื่นคือคนที่ชอบกินของเน่า หากเราไปผสมลงกับเขาแสดงว่าเราชอบกินของเน่าไม่เบาเหมือนกัน
อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วายลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ ความหายนะจงประสบแด่ทุกผู้นินทาและผู้ใส่ร้ายผู้อื่น อัลลาซีจะมาอามาลาวะอัดดะดะ ซึ่งเขาสะสมทรัพย์สมบัติและมันนับมันอยู่เสมอ ยะซาบุอันนามาลาหูอักลาดะ โดยคิดว่าทรัพย์สมบัติของเขานั้นจะทำให้เขาอยู่ได้ตลอดไป กัลลาลายุมบะซันนาฟิลฮุตอมา มิใช่เช่นนั้นแน่นอนเขาจะถูกโยนลงไปในไฟนรกอันฮุตอมะ วะมาอัดรอกะมันฮุตอมะ และอะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้ได้ว่าไฟนรกอันฮุตอมานั้นคืออะไร นารุลลอฮิลมูกอละคือไฟของอัลลอฮ์ที่ถูกจุดให้ลุกโชน
อัลลตีตัตตอลิ
อุอาลัลอัฟอิดะ
ซึ่งมัน
จะลุกไหม้เข้าไปในหัวใจ
อินนาฮาอะลัยฮิมมุสดะแท้จริงมันจะลุกไหม้คุมบนพวกเขา
งมิดชิด ฟีอามาดิมมุมัดดาดาในกำแพงอันยาวเหยียด
ผู้ที่สมบูรณ์ไร้ที่ติคืออัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้น มนุษย์ไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีตำหนิ และเราต้องไม่คิดว่าตนเองสมบูรณ์ไม่มีข้อด้อยไม่มีข้อบกพร่อง มนุษย์อยู่กับความบกพร่อง การมีข้อบกพร่องเป็นตัวตนของมนุษย์ เราต้องไม่ลืมเรื่องนี้และเราต้องไม่ทิ่มแทงด้อยค่าบูลลี่คนอื่นหรือทำให้คนอื่นหัวเราะเยาะหากเรานำเรื่องราวความลับผู้อื่นเผยแพร่ประจานทำให้อับอายทำให้คนที่รู้เรื่องของเขาขาดความนับถือหรือบทนับถือทั้งแบบเรื่องจริงที่เรียกนินทาและเรื่องไม่จริงที่เรียกว่าใส่ร้ายและหากเราใช้กิริยาท่าทางสายตาคำพูดบูลลี่เหยียดหยามเยาะเย้ยคนอื่นเราจะได้เจอกับหายนะความพินาศความบรรลัยและโดนถูกเผาในนรกทั้งด้านบนด้านล่างไม่มีทางหนีแน่นอน
บทเรียนคำสอนอุทาหรณ์คำเตือนที่ได้จากสุเราะห์อัลฮุมะซะห์ 1. คนที่นินทาหรือใส่ร้ายคนอื่นต้องได้รับความเสื่อมเสียน่าอับอาย
2. สาเหตุของการนินทาและใส่ร้ายคือการหลงตัวเองว่ามีเงินทองร่ำรวยรูปร่างหน้าตาเหนือกว่าคนอื่นหรือคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นหรืออยากให้คนอื่นดูแย่กว่าตัวเอง
3. เงินทองร่ำรวยรูปร่างหน้าตาหรืออื่นๆที่เราคิดว่ามีเหนือคนอื่นช่วยเราให้พ้นการลงโทษไม่ได้
4. อัลลอฮ์ได้ให้เราเห็นภาพการลงโทษคนที่นินทาใส่ร้ายเยาะเย้ยเหยียดหยามคนอื่นด้วยการที่ให้อยู่ในที่ปิดทุกด้านและมีไฟเผาทุกทิศทุกทาง
อัลกุรอานคือคู่มือชีวิตคือคำเตือนคือยารักษาคือทางนำสู่สวรรค์แก่ผู้ที่อ่านผู้ฟังผู้ศึกษาและผู้ที่นำมาปฏิบัติขอให้เราทั้งหลายได้ข้อคิดคำสอนอุทาหรณ์คำเตือนโดยทั่วกัน อั อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอเสียงปรบมือให้กับเด็ก นักเรียนหญิงชั้นปีที่1นะคะกับกิจกรรมของเขานะคะคำว่าวัยรุ่นที่เรามาตั้งเป็นชื่อชุดกิจกรรมก็คือคำศัพท์คำแรกในซูเราะฮ์ฮุมะซะห์ที่นักเรียนเขาได้นำเสนอไปนะคะวัยรุ่นเนี่ยถ้าแปลมันภาษาไทยมันมีเยอะนะภาษาไทยมันแปลได้เยอะแยะเลยนะคะคำว่าวัยรุ่นเนี่ยแปลว่าชิบหาไม่เจอก็ได้นะ คำนี้แปลได้นะคะแปลว่าอะไรหายนะกลัวนะ หายนะนะคะก็แปลได้นะคะหรือว่าภาษาที่มันค่อนข้างจะไม่สุภาพหน่อยก็คือเวรแล้วนะประมาณนี้จริงๆแล้วก็เหมือนพูดเราเหมือนพูดภาษาอาหรับนะวัยรุ่นนะคะความหายนะที่นักเรียนเขานำเสนอในซูเราะฮ์ฮุมะซะห์นะคะเขานำเสนอซูเราะฮ์ฮุมะซะห์พร้อมความหมายภาษาไทยนะคะ ในเรื่องราวในหลักๆของซูเราะฮ์ฮุมะซะห์ที่พูดถึงก็คือเรื่องของการนินทาคนอื่นถูกต้องไหมคะน้องเขาเปิดฉากมาแหมมางานสุเหร่าแดงใส่กระโปรงแดงมาเชียวนะ นี่ไงเวลาเราเจอหน้ากันน่ะ นะพอฟังจากน้องๆขอไปแล้วนะนินทาคืออะไรก่อนคุณนะ นินทาคือการพูดเรื่องจริงที่คนอื่นเขาไม่ชอบเรียกว่านินทานะจ๊ะ จะบอกว่าเอ้ยก็มันเรื่องจริงอะทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะพูดเรื่องจริงที่เขาไม่ชอบเรียกว่านินทาพูดเรื่องไม่จริงเรียกว่า
ใส่ร้าย
ใส่ร้ายนะคะคนนินทาคนที่ใส่ร้ายเขาจะต้องถูกในอยู่ในไหนนะเด็กๆอยู่ในอะไรนะคะ จะให้ความร่วมมือกับครูไหมเนี่ย นะ คนที่นินทาคนที่ใส่ร้ายนะเขาจะอยู่ในโยนลงไปในที่มีไฟนรกล้อมรอบกั้นอยู่ที่ไม่สามารถที่จะออกมาได้นะคะคือมนุษย์ทุกคนเนาะถ้าเรามนุษย์อย่างที่น้องๆบอกไปว่ามนุษย์เราเนี่ยผู้สมบูรณ์ที่สุดคืออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้านะคะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มนุษย์เราเนี่ยอยู่กับความบกพร่องไม่มีใครคนใดสมบูรณ์นะคะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการบูลลี่ขอใช้คำภาษาอังกฤษคำว่าบูลลี่ก็คือการที่ไปด้อยค่าคนอื่นเขาการบูลลี่คือการไปไม่จำเป็นต้องเป็นด้วยคำพูดนะควรนะคะด้วยสายตา
สายตา
กิริยา
อือฮึ
ท่าทางแบะปากก็บูลลี่และไม่ต้องพูดอะไรนะบางทีเห็นเขาแต่งตัวมาแล้วก็เอาหางตาจกไปนิดนึงงี้อันนี้ก็เขาเข้าข่ายเข้าลักษณะของการบูลลี่ก็คือการที่ไปด้อยค่าคนอื่นเขาอ่ะอันนี้ถือเป็นบาปนะคะนะนี่คือนะกิจกรรมที่น้องๆอนุบาลไม่ใช่อนุบาลแล้วสิเขาขึ้นชั้นปีที่1แล้วแม่นะคะนักเรียนหญิงอนุบาล1ของเราได้นำเสนอไปนะคะจากซูเราะฮ์ฮุมาซะห์ในเรื่องของความหายนะความวิบัติความไม่ดีงามทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับคนที่นินทาใส่ร้ายผู้อื่นนะคะเด็กๆจ๋าเด็กๆขยับมาด้านหน้าให้ผู้ปกครองได้ถ่ายรูป โต๊ะนี้ หนูค่ะหนู3คนนี้ค่ะลุกขึ้นยืนเดินไปข้างหน้านิดนึงขยับไปหน่อย อันนี้ยืนบนนี้เลยใครที่ไม่พอ แถวหลังมานี่เลยลูกแถวหลังมาตรงนี้เลยค่ะ ยืนข้างหน้าพอไหมลูกอุ้ยพอ ไปได้ไปได้ ไปได้ลูกที่พอถ้าใครไม่พอเดี๋ยวยืนบนโต๊ะข้างหลังนี้จะได้เห็นชัดเจนเลย พอไหมพอไหมพอสินี่เลยหนูนี่เลยนี่ไปเลย ได้นี่เห็นไหมได้ได้ได้ ทางด้านนู้นเบียดไหมบางมุสา หนูขยับมานี่ได้ไหมลูก ขยับมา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 ทางนู้นได้ไม่เบียด น้องขา เดี๋ยวครูน่ะจำชื่อนักเรียนไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวครูจะจำชื่อผู้ปกครองของนักเรียนได้
คุณพ่อคุณแม่อ๋อเดี๋ยว
<laughs> ลักษณะอันนี้ไม่ได้บูลลี่หรือว่าจะล้อพ่อแม่นักเรียนนะจ๊ะคือ
เมื่อก่อนก็แปลกใจว่าเออทำไมคนแก่ๆชอบเรียกชื่อพ่อแม่เราแทนที่จะเรียกเราอ๋อเดี๋ยวนี้อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
แสดง ใช่ เราก็ ใช่ พอเดินทางมาถึงจุดนี้เข้าใจแล้วบางทีเรียกชื่อมีเด็กคนหนึ่งที่ห้องขอเอ่ยแล้วกันชอบเรียกมันว่าอับดุลลอฮ์มันก็แบบแล้วเพื่อนในห้องก็ขำเขาชื่อชูไอครูอับดุลลอฮ์นะป่าเขาคือก็เรียกอย่างนี้ไปปีหนึ่งจากคน
อืม อืม
<laughs> ทำยังไงก็ไม่หาย <laughs> เรียกอับดุลลอฮ์อยู่นั่นแหละ โอเคนักเรียนยิ้มให้ผู้ปกครองเลยลูกยิ้ม ยิ้มหวานๆนะคะกับ11วันนะคะในกิจกรรมชุดนี้ที่มีเวลาซ้อมนะคะ อัลฮัมดุลิลละห์ เรียบร้อยยังเอ่ย เราได้แยกนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงนะคะเมื่อคืนนักเรียนชายชั้นปีที่ 1ได้แสดงกิจกรรมไปแล้วนะคะคืนนี้ก็เป็นนักเรียนหญิงของชั้นปีที่1นะคะซึ่งครูประจำชั้นของชั้นปีที่1ก็คือครูมาริยะมนัสวกุลนะคะและครูที่ช่วยทำการฝึกซ้อมด้วยร่วมด้วยก็คือครูซันมามันมานนะคะร่วมช่วยกันซ้อมในกิจกรรมชุดนี้นะคะเพราะว่าเดิมแล้วเนี่ยน้องเขาอยู่อนุบาล2ซึ่งครูซันมามันมานเนี่ยเป็นครูประจำชั้นของอนุบาล2โอเคค่ะนักเรียนเรียบร้อยแล้วให้สลามพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งลูก
ใช่ อือฮึ
รอเห็น